สวัสดีครับคลิปนี้พามารับชมงานปูกระเบื้องเกรนิโต้ครับวันที่สองครับสำหรับงานปูเบื้องของเราวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปรับชม กันเลยครับ นี่เราปูวันที่สองครับ สำหรับงานปูกระเบื้องเกรนิโต้นะครับ ด้านในน้องปูเสร็จเรียบร้อยครับเหลือเก็บแค่เศษนะครับ เป็นงานปูกระเบื้องเกโต้ด้วย ปูนกาวนะครับ นี่ปูเสร็จเราก็จะทำความสะอาดนะครับถ้าเราปูเสร็จทำความสะอาด พรุ่งนี้ก็ ร่องยาแนวก็จะได้ไม่ได้แข็งตัวนะครับ ใช้กิ่งหวีในการ ปาดร่องนะครับ เพื่อ ที่จะวาง กระเบื้องนะครับ โซนนี้ก็ ใส่เรียบร้อยนะครับปูเรียบร้อย ปูเสร็จก็ ปูปูนกาวเสร็จก็เอาแผ่นลงนะครับแล้วก็เคาะให้แนวนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ วางใหม่นะครับ ก็ถือว่าเร็วครับปูวันที่สองนะครับปูคนเดียวนะครับ ก็จะเร็วกว่าปูปูนทรายอยู่นะครับ ปูนทรายต้องมาเคาะ ร่องปรับระดับอีกนะครับ ร่องของเราครับปูในทางเดียวกันนะครับ ปูน กาวปูเกโต้นะครับ เกโต้เราไม่ต้องไปแช่น้ำนะครับเพราะเกโต้ไม่ ซึมน้ำไม่ซับน้ำอยู่แล้วนะครับสำหรับปูเกโต้นะครับไม่ต้องไป แช่น้ำนะครับไม่ต้องแช่น้ำ แต่เวลาปูปูนกาวก็ระมัดระวังนิดนึง แผ่นมันจะเลื่อนหน่อยนะครับ ต้องปรับระดับดีๆนะครับ ถ้าแนวได้ก็ โอเคครับปูแผ่นต่อไปต่อนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศ งานปูกระเบื้องเกตโต้นะครับปูด้วยปูนกาวของเรานะครับ อากาศยังเย็นอยู่นะครับนี่ ยี่สิบเจ็ดองศาที่อำเภอวาปีก็เย็นนะครับ อากาศเย็นนะครับ สวัสดีครับคลิปนี้พามาดู งานปูกระเบื้องแกรนิโต้นะครับเราปูด้วยปูนกาวนะครับ พวกนี้ตัดเศษใส่เนาะ เป็นเศษเนาะ ปูเสร็จครับก็ทำความสะอาดร่องครับตามที่ผมพูดนะครับ แล้วก็ใช้กิ๊บหนีบร่องเอาไว้สักระยะหนึ่งแล้วก็เอาออกนะครับถ้าไม่ออกมันแห้ง มันติดนะครับมันติด ก็ได้เกือบสองห้องนะครับวันที่สอง วันแรกเราปูได้สิบแผ่นนะครับวันแรก นี่ ผลงานปูในห้องนอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เหลือแค่ตัดเศษนะครับนี่ตัดเศษใส่ เศษเป็นใหญ่จะดูสวยกว่าเศษเป็นเล็กนะครับ ก็ บริหารเศษให้ดีๆนะครับ ทีมงานไหนก็ถ้าจะปูกระเบื้องแบบของเราก็สามารถไปปูได้เลยนะครับ ปูด้วยปูนกาวมันก็ง่ายนะครับ สะดวกนะครับ สะดวกและรวดเร็วผมว่ารวดเร็วนะครับเร็วกว่าปู ปูน ขวยหนูหรือปูนขี้เป็ดนะครับ นี่เนาะข้อมูลสึกไอ
ครับ
เร็วกว่าบ่
ครับมันได้เร็วกว่า
เดี๋ยวเร็วกว่าเนาะ มันบ่ได้มาขอบปรับระดับไหมไอ้วะ แต่จะเป็นนั่นปูปูนไส้เนี่ยไปปรับระดับ ก็ต้องถามน้องครับน้องเป็นคนปูนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับผลงานวันนี้นะครับ วันที่สองครับ นี่พอมันใส่กิ๊บล็อกได้สักพักหนึ่งนะครับสักระยะหนึ่งแล้วก็แกะออกนะครับ พอมันจะแห้งนะครับ รอมารอพรุ่งนี้เช้านี่แกะไม่ได้นะครับ แห้งเลยนะครับ นี่ก็เป็นผลงานวันนี้นะครับ แล้วก็ในห้องนอนด้วยนะครับ นี่ก็เป็นผลงานการปูกระเบื้องเกโต้วันที่สองครับ นี่ เหลือเก็บเศษนะครับเก็บเศษด้านผนังนะครับด้านผนังด้านนี้นะครับ ขอฝากคลิปนี้ไปดูกันนะครับฝากกดตามกดไลค์กดแชร์ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ